เดี๋ยวให้ฟังเสียงตัดดูครับว่ามันตัดได้จริงไหมครับ ครับคันนี้ก็จะเป็นครับ 3.0 2020 นะครับ ลูกค้าก็จะมา remap นะครับ แล้วก็มีกล่องพ่วง ECU นะครับ แล้วก็ กระป๋องแก้วบูสวิง ครับ แล้วก็ใส่วัดบูใส่วัดโบนอะไรอุดิยาประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปด้วยยกสูง4ประตู push start ก็จะจูนเปิดรอบไปที่ประมาณ 5,000 ครับ คันนี้ก็จะเป็น อาจารย์อ้ำนะครับ ADM ก็เป็นอาจารย์ของผมเองนะครับที่ครับจัดการ remap ตัวแบบไฟล์แบบล่าสุดปัจจุบันนะครับ ไฟเฟยไม่โชว์ใช้ได้ทุกอย่างปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบ 5,000 ใช้งานได้จริงไหม แล้ววิ่งเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงตัดดูครับว่ามันตัดได้จริงไหมครับ3.0 2020 ครับ ส่งงานนะครับ กล่องพ่วง remap เฟียวอ่ะ ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการทำ 3.0 2020 นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากFacebook แบงค์บ้านนาเพจแบงค์บ้านนานะครับ YouTube แบงค์บ้านนา TikTok แบงค์บ้านนานะครับ ว่าเบอร์โทรศัพท์ 0917148533 นะครับ แล้วก็ 0885215975 สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่นำรถมาทำกับนะครับทางอู่เรานะครับแบงค์บ้านนานครนายกนะครับสวัสดีครับ